สวัสดีค่ะร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญาวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้มีของใหม่มาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ เป็นโต๊ะหมู่บูชาไม้สักนะคะ เป็นแบบแท่นแล้วก็มีขาตรงด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนนะคะสำหรับโต๊ะหมู่ชุดนี้นะคะ มีขนาดเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่า ตัวท็อปบนเนี่ยสามารถตั้งพระองค์ใหญ่ได้นะคะ ซึ่งขนาดหน้ากว้างนะคะ จากซ้ายไปขวามาตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกตรงด้านข้างนะคะ ความลึกจากตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 70 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ จากตรงนี้นะคะ ไปถึงตรงตัวท็อปบนสุดตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 95 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ด้านหลังเขาเรียกว่าฝาท็อปอันนี้นะคะ คือมีขนาดความลึกตรงนี้นะคะ 30 เซนติเมตรเนี่ยตรงนี้ 30 เซนติเมตรแล้วก็หน้ากว้าง สำหรับตั้งพระนะคะ ตรงนี้คือ 39 เซนติเมตรนะคะ พระประธานที่เรานำมาตั้งไว้นี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชหน้าตัก 9 นิ้วนะคะ เฉพาะหน้าตักนี้คือ 9 นิ้วจากเข่าถึงเข่านะคะ แต่ว่าตัวฐานตรงนี้นะคะอยู่ที่ 15 นิ้วเลยนะคะ ก็คือตั้งได้สบายๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับโต๊ะหมู่ชุดนี้เป็นไม้สักทองเป็นไม้แก่นะคะ เรารู้ได้ยังไงว่าเป็นไม้แก่ เพราะว่าดูจากลายไม้นะคะ ดูจากลายไม้ก็คือถ้าเป็นไม้อ่อนเนี่ยมันจะไม่ออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้าไม้อ่อนเนี่ยมันก็จะเป็นออกแนวสีออกเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาเปิดตัวฝาท็อปตัวนี้ให้นิดนึงนะคะ อันนี้คือมีไว้สำหรับเก็บของที่เราไม่อยากให้ใครมาเห็นนะ อย่างบางทีแบบพระเครื่ององค์เล็กๆของเราอะนะคะ นี่นะคะ ก็เวลาเปิดมาเนี่ยข้างในก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะมีขนาดความลึกเนี่ยมากกว่า ตัวชุดทั่วๆไปที่ตั้งขายอยู่ในร้านนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้ลึกเนี่ยประมาณ 30 เซนติเมตรเลยนะคะ ก็อันนี้จุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดต้องการให้ติดกุญแจตรงนี้ก็เดี๋ยวมาปรึกษากันอีกทีนึงได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ออกแบบให้ติดกุญแจนะคะ โอเคค่ะน้องวางได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีลิ้นชัก 2 อันนะคะ ลิ้นชัก อันนี้มันจะเป็นแบบขาโบราณนะคะ มีลิ้นชัก 2 อันซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ขาโบราณก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าลายไม้สักเนี่ยมันจะสวยเป็นแบบนี้เลยนะคะ บางท่านเนี่ยเข้าใจว่าไม้สักอัดไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นไม้สักแท้ๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้แก่ด้วยนะคะ สำหรับด้านหน้าก็สามารถตั้งพระได้ 1 2 3 4 5 ถ้าเอาจริงๆก็คือตั้งได้ ประมาณ 9 องค์เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางท่านก็จะเอาตรงนี้ตั้งเป็นกระถางธูปเทียนอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลูกฟักลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเรามองจากมุมมองด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับร้านบ้านปัญญานี่เปิดทุกวันนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-428-7619 นะคะร้านบ้านปัญญาพระราม 5 ราชพฤกษ์เนี่ยอยู่ตรงวงเวียนพระราม 5 นะคะนี่ตอนที่เราถ่ายทำนี่ก็คือ ได้ยินเสียงรถเต็มๆเลยนะคะเพราะว่าติดมันร้านเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนเลยนะคะ นี่นะคะตรงเนี้ย จะเป็น เป็นลักษณะของข้างรอบ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นะคะอุโมงค์เนี่ยจะอยู่ในช่วงของถนนราชพฤกษ์นะคะส่วนอันนี้เป็นสะพานข้ามวงเวียนพระราม 5 นะคะที่รถวิ่งกันอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของถนนนครอินทร์นะคะ ถ้ามุ่งหน้าไปตรงนี้นะคะคือจะเป็นสะพานพระราม 5 นะคะ นี่นะคะร้านเราอยู่ติดถนนอย่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-428-7619 นะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนิดนึงนะคะเพื่อประโยชน์ของเราเองเลยนะคะนี่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของใครนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ